วันนี้โปรดีมากๆนะคะ กดแล้วอย่าลืมกดชำระเงิน ชาไทยจริงๆอ่ะให้พูดกันตรงๆเลยอยากให้เอาไปสองห่อไม่ใช่อะไรมันคุ้มกว่า ถ้าเอาไปทานแล้วจะรู้เลยว่ามันอร่อยจริงๆ ตัวนี้ไม่มีปวดบิด
คือถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกถ้าทุกคนได้ลองนะครับอย่างอย่างผมได้ไปวันแรกได้ไปวันแรกเลย
แม่ดูลูกเปิดเสียงเบาไม่ได้ยินแม่พูดค่ะอยู่มาค่ะทุกคน
แล้วผมก็เลยเอาไปชงกิน แล้วคือผมใส่น้ำเยอะไป
อืม
กลิ่นได้เลยรสชาติได้ พอใส่เข้าไปอีกชองหนึ่งก็เหมือนเรากินอ่า
ชา
ชาไทยน้ำน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีน้ำตาล
อื ม รู้สึกว่ามันแบบอืม กดในตะกร้าได้เลยตัวนี้น้องทานเองเลยนะคะ เข้าไปเห็นชง กินแบบสองซองสามซอง เหมือนกินแทนน้ำหวานไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าไม่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์สำหรับชาไทยนะ ใครอยากได้กดในตะกร้าได้เลยกดแล้วอย่าลืมกดชำระเงินให้น้อง เหลืออีกแค่สิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะสิบนาทีสุดท้ายนะคะ คือถ้าเกิดน้องลงจะไม่ใช่ราคานี้ แต่ชาไทยเชียร์ให้เอาไปสองซองเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวนี้ไม่มีน้ำตาลกินเพื่อสุขภาพได้สารสกัดสามสิบสองชนิดนะคะ
ใช่ครับ
ตัวดีคุณพัฒนะคะ สารสกัดเก้าชนิดตัวนี้คัดมาแล้วว่าช่วยในเรื่องบำรุงสายตา ใครที่มีปัญหาตาล้าตาผ้ามัวตาแพ้แสง ต้อเนื้อต้อลมต้อกระจกอยากตาหวานเหมือนน้องต้าวหยอง กดไปเลยนะคะสองแถมสอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น คิดถึงพี่ต้าวหยองจังเลยค่ะ
นี่
คนขึ้นมามากเลยวันนี้นะคะ อย่าลืมกดตะกร้าให้น้องด้วยนะ ขึ้นหรือยังคะดีเลยขึ้นหรือยัง
มาแล้วมารัวๆเลย
สั่งชาไทยสองห่อครับสั่งแล้วค่ะขอบคุณแม่บัวลาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณนะครับ ทุกคนไม่ต้องทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ
น่ารักมาก
ต้องลองเอง
ดูอะไรก็จะเจอเจอว่ากินเองจริงๆถ้าช่วงไหนแบบว่าซ้อมอยู่บ้านก็คือกินทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแต่ถ้าวันนี้ไม่ไปงานผมชงกินละ
นี่
ชาไทยสองห่อครับ
ตัวนี้ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ สั่งชาไทยสองห่อขอบคุณค่ะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าศิลปินดารานะคะ ได้ทานพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อย ไม่เหมือนชาไทยรสนอนอเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีกลิ่นยาไม่มีสารอันตราย ไม่มีกรดประสาทนะคะ ใจไม่สั่นแน่นอน สินค้าดีจริงขอบอกต่อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับช่วยกันแชร์กันไปนะครับ
คนขึ้นเยอะมาก คนขึ้นเยอะมาก ตัวนี้นะคะ อย่าลืมกดในตะกร้าได้เลยนะ อย่าลืมกดในตะกร้าได้เลยนะคะ โปรดีมากๆเลยวันนี้ ชาไทยนะคะ แนะนำให้เอาไปสองห่อ แล้วแบบซื้อตุนได้เลย เพราะว่าราคาปกติแพงมาก แทบจะไม่มีโปร เพราะว่าสารสกัดตัวนี้เราอัดแน่นจัดเต็มใส่จริง ๆ คือขายในเพจก็ขายดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาขายน้องมาทั้งทีก็คือโปรดีๆเลยนะคะหนึ่งห่อยี่สิบซองสำหรับชาไทยดีคูณรีบกดได้เลยนะคะ
ชาไทยอร่อย อร่อย
ชาไทยอร่อย ใครได้ชาไทยไปแล้วรีวิวหน่อยครับ
สั่งแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขึ้นไหมครับ มันยังดีเลยอยู่ปะ เอ้า ร่อนต่อเหรออันฝั่งนู้นเหรอ
ขอบคุณทุกคนที่กดให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็เสียงไปแล้วนะ เสียบคอแล้ว
ห้าสิบ
แสบคอแล้ว
ห้าสิบเจ็ดเลยเหรอ
ชาไทยอร่อยจริงขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ อร่อยจริงเห็นไหมก็คือทุกคนก็จะบอกว่าเจ็บคอต้องอมยาแต่คือผม อมอะไรนะ ยาแก้เจ็บคอเนี่ยจนเพดานผมมัน มันแดงแล้ว มันแสบแล้ว
สิบห้านาทีขออีกสิบห้านาทีเซอร์ไพรส์เราก็จะถึงพอดี
อะไรอ่ะ
อะไรนะ กดได้เลยนะคะสำหรับชาไทยนะคะรีบกดได้เลยตอนนี้หกสิบกว่าบ้านแล้วจริงๆไม่ถึงต้องถึงร้อยก็ได้ขอแปดสิบวันนี้อีกยี่สิบกว่าบ้าน กับสิบห้านาทีนาทีละบ้าน
ทุกคนกดอะไรก็ได้อ่ะยี่สิบออเดอร์
ยี่สิบออเดอร์กดด่วนเลย
กดมาเลยครับกดเลยครับกดอะไรก็ได้อะขอแค่ยี่สิบออเดอร์เท่านั้น
กดเลยครับ ใช่ครับเพราะว่าเซอร์ไพรส์ตอนนี้กำลังติดไฟแดงอยู่ ติดไฟแดงอยู่นะคะใครอยากได้รีบกดได้เลย
อ๋อนั่นไงแก๊ปแก๊ปมาส่งแล้วแก๊ปมาส่ง
เอาแก๊ปมาส่ง ไม่อุ้ยมันเป็นของใหญ่เลยแก๊ปเอามาไม่หมดนะ ใครอยากได้กดในตะกร้าต้องกี่ออเดอร์นะคะถึงจะได้เซอร์ไพรส์อีกยี่สิบออเดอร์ค่ะอีกยี่สิบออเดอร์ค่ะ
ยี่สิบ อะไรอะไรอะไรก็ได้ครับผมกดขอแค่มันขึ้น
ใช่ค่ะกดชาไทยกดอะไรกดมาเลยค่ะ
ยี่สิบออเดอร์ขออะไรก็ได้จริง
ใช่ค่ะ
อ่ะนับ
แม่แม่กดให้น้องได้อยู่แล้ว
ไป
มีขึ้นขึ้นราคาชก โอเคค่ะสั่งสองห่อได้ห้าร้อยห้าสิบบาท
ว้
ๆขอบคุณครับ
ค่ะ
าวขอบคุณคร
หู คุ้มมาก
ขอทุกคน
ับ
เลยนะคะคุ้มมาก
ขอยี่สิบออเดอร์จริงๆขอยี่สิบออเดอร์กดอะไรก็ได้นะครับกดออเดอร์
ใช่ค่ะ
กดกดกดออเดอร์แบบ
ชาไทยก็ได้
อีกสิบห้า
ชาไทยก็ได้กด
แต่กดแยกกดแยก
นาทีนะครับผม
กดแยกกด
กดแยก
ซ้ำก็ได้ครับอีกสองปีเดี๋ยวไปอยู่ด้วยนะครับวงระเบียบศิลป์ไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวโอเคค่ะอ่ะใครอยากได้รีบกดเลยตอนนี้นะคะคุ้มมากๆเลยแม่แม่มาเลยคนละคนละหนึ่งออเดอร์ก็ได้แล้ว
สองห่อออกดีมาก
ตอนนี้คือห้าร้อยสี่สิบสี่คนดูแม่กดคนละหนึ่งออเดอร์ก็ได้แล้วกดชาไทยก็ได้กดดีคุณพัดก็ได้กดมาเลยตอนนี้
กดมาเลยครับได้ไหมครับคนละออเดอร์
ที่สำคัญที่สุด
คนละออเดอร์
กดแล้วอย่าลืมกดชำระเงิน
คนละออเดอร์คนละออเดอร์คนละออเดอร์ขอบคุณครับ
อย่าลืมชำระเงินด้วยอยากให้ลองเอาชาไทยไปทานดูนะคะตัวนี้นะคะติดหวานติดน้ำหวานลองเอาไปทานดูได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครอยากได้กดในตะกร้าแล้วก็อย่าลืมกดชำระเงินให้น้องด้วยตอนนี้จะสองแสนใจแล้วอีกนิดเดียวอะไร
มารัวๆเลย
อะไร อะไร
เมื่อกี้มันขึ้นเด้งสิบออเดอร์
โอ้ ขึ้นยัง
มาแล้วมารัวๆเลย
มารัวๆเลยแม่แม่กดให้น้องแล้วก็อย่าลืมกดชำระเงินนะคะ อย่าลืมกดชำระเงินนะคะสรุปแม่ได้ดีคูณสี่แถมสี่ชาไทยสามห่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน น้องใกล้หมดแรงแล้วนะคะ น้องใกล้หมดแรงแล้วนะ ใครอยากได้รีบกดด่วนได้เลยนะคะเหลืออีกแค่เหลืออีกแค่ยี่สิบออเดอร์สุดท้ายแม่แม่ทำให้น้องได้อยู่แล้วเด้งมาหรือยังเซอร์ไพรส์จะแตกไหมเซอร์ไพรส์จะแตกไหมรีบด่วนเลย
สองห่อมารัวๆเลยครับ
สองห่อมารัวๆเลยชาไทยคนก็ขึ้นเยอะด้วยนะคะชาไทยดีคุณกดได้นะคะหรือใครอยากบำรุงสายตาเอาดีคุณพัดไปทานได้เลยหนึ่งตะกร้าแรกที่ปักหมุดอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตะกร้านี้คุ้มมากๆเลยใครอยากได้รีบกดเรากันเราอยู่กันมายาวๆแล้วเนาะและที่เจ็ดที่แปด
เอ้ยเมื่อกี้
ขึ้นไป
เมื่อกี้มันขึ้นมันขึ้นสิบแต่ตอนนี้ขึ้นอีกห้าออเดอร์
นี่ห้า เขากดชำระเงินหรือยังเตง อย่าลืมกดชำระเงินนะคะมามาแม่แม่อย่าให้ลูกพูดเยอะเดี๋ยวไม่มีแรงเต้นใช่ทำไมทำไมเต้น
โอ้ยขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เสียงมอเตอร์แบบ เร็วมาก
เราจะมีขอบคุณขาไหมเนี่ยวันนี้
ขอบคุณครับ
เราจะมีขอบคุณเหมือนใหม่ไหม ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากกดตะกร้ากดได้เลยนะแนะนำให้เอาไปสองห่อไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะตัวนี้คือคุ้มมากๆราคาเต็มสองห่อเจ็ดร้อยเจ็ดสิบวันนี้สองห่อห้าร้อยสามสิบห้าในตะกร้าขึ้นห้าสามห้าบางคนอาจจะได้อาจจะได้ห้าห้าศูนย์นะแล้วแต่ TikTok เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณโอเคห้าร้อยเจ็ดสิบสี่คนขอคนละหนึ่งออเดอร์
สวัสดีครับ ทุกคนอย่าลืมชำระเงินด้วยนะครับสั่งแล้วครับ
ใช่ค่ะอย่าลืมกดชำระเงินนะคะสั่งแล้วสองห่อโอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สองห่อแล้วขอบคุณครับ
กดตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินนะคะขึ้นหรือยังคะ ได้ยังคะบวกให้หน่อยค่ะ อีกเอ่ออีกยี่สิบออเดอร์มาแล้วกี่ออเดอร์
กำลังมาครับ
กำลังมาค่ะเหลืออีกสิบหกออเดอร์ทำไมมันขึ้นช้าจังอย่าลืมกดชำระเงินนะคะอาจจะ delay ตอนนี้อาจจะเหลืออยู่ประมาณสิบ เราลุ้นมากเลยนะเนี่ย
รุนจริง
เราลุ้นมากเลยนะเนี่ยเอ็นดูจุกค่ะ อีกนิดเดียวค่ะนิดเดียวฮึบค่ะฮึบ ฮึบค่ะสู้ค่ะสู้สู้ค่ะ
เอ๊ะ
กดชำระเงินด้วยนะคะ มากดชาไทยได้เลยตัวชาไทยตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะไม่มีน้ำตาลแคลศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเจ็บคอ แคลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีน้ำตาลนะรีบกดได้เลยนะคะน้องพร้อมมากตอนนี้ น้องพร้อมมากตอนนี้สำหรับชาไทยของเราหรือใครอยากกดดีคุณพัดก็กดได้เลยนะคะเหลือสิบกว่าบ้านไหมสิบสองบ้านเนาะ
ประมาณเกือบสิบ
เกือบสิบ
เกือบสิบ
อีกสิบบ้านกดชำระเงินด่วนเลยค่ะ ใครยังไม่กดชำระเงินกดชำระเงินด่วนเลยนะ ฮึบเซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้ว
อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่
เซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้ว
support นะครับขอบคุณทุกคนที่มาช่วยน้ำท่วมนะครับขอบคุณทุกคนที่เอาอาหารมาให้
ครับ ครับ
อีกสิบอีกสิบ
นะครับ อีกสิบ
อีกสิบบ้าน ทุกคนค่ะอีกนิดหนึ่ง
นิดเดียว
อีกนิดเดียวจะถึงฝันแล้วจะถึงฝันแล้วน้องเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ตื่นครับตื่น
อย่าเพิ่งนอนครับอย่าเพิ่งนอนลุ้นเซอร์ไพรส์ใช่ทางนี้ก็ลุ้นเหมือนกัน
แต่ทางนี้ยังไม่รู้เลยว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
เอาขาดถึงหรือยัง เอาขาดถึงหรือยังเนี่ย รีบกดได้เลยนะคะตอนนี้นะคะอยากช่วยลูกจังเลยแต่อยู่คนเดียวแม่ทำบอกเป็น
โอ้ยเอ็นดูแม่ ขอบคุณนะครับ
แม่แม่ไปวอฟอ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ไปบอฟอก็ได้ใช้รอบหน้าก็ได้ไหม
รอบหน้าก็ได้แม่
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนมีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
มีทุกวันนะ
มีทุกวันมีเซอร์ไพรส์ทุกรอบเพราะว่าเรารอการรอการมาของน้องต้าวหยองจริงๆนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะสิบบ้านสิบบ้านสุดท้ายอย่าลืมกดชำระเงินนะตะกร้าขึ้นฮอตทุกตะกร้าเลยแต่ยังไม่กดชำระเงินดีเลยหรือเปล่าห้าร้อยห้าสิบหกคนตอนนี้ กดในตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินนะคะสำหรับชาไทยแล้วก็ดีคุณพัดนะสำหรับชาไทยแล้วก็ดีคุณพัดนะคะดีคุณพัดสองแถมสองแบตหมดแล้ว
อันนี้ แบตหมด
ไปแล้ว บ้านฟ้าแบตหมด
ใช่ไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไปต่อค่ะไปต่อ
แต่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 
โย
แต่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 
แย่แล้ว สิบแถมสิบแถม สิบออเดอร์ถึงไหนแล้วเอ่อโทรเรียกเซอร์ไพรส์ถึงไหนแล้วคะนี่ ถึงไหนแล้วนะ สิบแถมสิบเอาน้ำเอาน้ำอีกไหมคะ จิบน้ำหน่อยไหม
ขอร้อนๆนิดนึงครับ
ขอร้อนๆนิดนึงได้พี่แม่เอาน้ำร้อนหน่อยค่ะ
น้ำร้อน
น้ำร้อน
เอาร้อนเลยเหรอเอาอุ่น
เอาร้อนเลยค่ะ
เด็กอะไรนะ
เด็กอะไรน่ารักจริง
ขอบคุณครับ
ๆทำหัวใจนะคะ mini heart เถอะ นี่ รีบกดในตะกร้าด่วนได้เลยตอนนี้นะคะสำหรับสิบบ้านสุดท้ายสิบบ้านสุดท้ายกดได้เลยตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วแต่ยังไม่กดชำระเงินกันอย่าลืมกดชำระเงินนะคะ
สวัสดีพี่หมอกครับ
น้องเต้าน่ารักโอเค ฮับถือฮับถือ ข้างหลังนี้ไม่ใช่ อันนี้คือ
บ้านจริงๆบ้านจริงๆบ้านจริงๆไม่มีอะไรเลย
บ้านจริงๆบ้านจริงๆ สั่งชาไทยเพิ่มชำระเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แอดมินเช็คหน่อยนะคะสิบบ้านตอนนี้เหลือกี่บ้านแล้วอย่าลืมกดชำระเงินนะคะอย่าลืมกดชำระเงินนะคะห้าร้อยห้าสิบแปดคนที่อยู่ตรงนี้คนละหนึ่งออเดอร์ให้น้องเต้าเลยสั่งแล้วค่ะโอนแล้วค่ะตอนนี้เรารอเซอร์ไพรส์ เรารอเซอร์ไพรส์เราจะรำมวยไทยแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ลุ้นหนักมากลุ้นหนักมากเลยตอนนี้รีบกดเลยนะคะรีบกดได้เลยนะเซอร์ไพรส์แบบตั้งใจ support มากๆเลยกดแล้วอย่าลืมกดในตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินด้วยนะคะ แม่แม่ชาไทยคนละออเดอร์ค่ะใช่ค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องจิบน้ำก่อน ร้อนนะ น้ำร้อนจะทำอะไร กดในตะกร้าได้เลยนะคะกดในตะกร้าได้เลยนะชาไทยนะคะชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นด้วยตัวนี้น้องเต้าทานเองเลยวันก่อนเห็นไลฟ์ค่ะกินส้มตำก็ สองเดือนก่อนหรือเปล่าหรือเดือนที่แล้ว
แปดแปด
อีกแปดทำไมมันขึ้นช้าจัง
ดีเลย
ดีเลยดีเลยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมกดชำระเงินนะคะมันจะขึ้นช้าหน่อยอีกแค่สิบนาทีน้องก็จะต้องไปแล้วอีกหก รี บกดได้เลยตอนนี้นะคะอีกแค่หกออเดอร์คนละหนึ่งบ้านเท่านั้นจะเซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้ว เซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้วเนี่ย
อีกแค่หก
สั่งแล้วค่ะสามห่อปลายทางขอบคุณค่ะ อีกแค่หก ทุกคนกดชำระเงินเลยตอนนี้หนูคิดว่าถึงแล้วแหละ
อีกแค่หกทุกคนกด
อีกแค่หก
ชาไทยก็ได้ครับ คนละหนึ่งออเดอร์จะน็อกแล้ว
จะนอกแล้วใกล้แล้วเสียงไปแล้ว
ไม่น็อกสักทีละครั้ง ยื้อไว้ก่อน
โอเคค่ะกดในตะกร้าได้เลยนะคะตะกร้าแรก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดีคุณพัดสองแถมสองตะกร้าชาไทยนะคะแนะนำให้เอาไปสองห่อเอาไปห่อเดียวเดี๋ยวกลับมาซื้อเสียค่าส่งอีกเอาสองห่อไปเลยนะคะห้าร้อยสามสิบห้าบาทคุ้มมากๆ TikTok อย่าลืมกดเก็บส่วนลดด้วยอย่าลืมกดกดชำระเงินด้วย อย่าลืมกดชำระเงินด้วยนะคะกดแล้วอย่าลืมบอกว่าได้ราคาเท่าไหร่บ้าง ตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบท่านนะคะ ไปดูคุณพ่อเออะไรมาค่ะโชว์สินค้าด้วยค่ะอย่าลืม อย่าเพิ่งน็อกค่ะอย่าเพิ่งน็อกอย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่วอีกอีกสี่บ้านสี่บ้าน โชว์สินค้าโชว์สินค้าลุ้นด้วยเลย
สี่สี่
อีกสี่บ้านเท่านั้น
อีกสี่
อีกสามอีกสามพูดอีกอีกสาม
ยิ้มหวานหวานอ้อนอ้อนแบบอ้อน
สาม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 บ้านสุดท้าย
อ้อน จะได้ไหม จะได้ไหม
ใครน่าจะมาปิดยอดให้
ใครจะมาปิดยอดให้นะ กดซื้อแล้วอย่าลืมกดชำระเงินด้วยนะคะ ลุ้นกัวหอยก็ลุ้นน้องน้องนี่แหละ งวดนี้ให้อะไรคะ งวดนี้ให้อะไรคะ ทุกคนลุ้นมากตอนนี้เนาะตอนนี้น้องดูตัวเองเต้นอยู่
สามารถทุกคนอีกสามารถอีกสามหลัง
อีกสามบ้านอีกสามหลังเท่านั้นอย่าลืมกดชำระเงินเอายาดมไหมคะ หงไทยหน่อยไหม ดมได้นะ สูตรแล้ว
หมายถึงหมายถึงนี่อีกกี่วัน
ถ้าแม่แม่กดชำระเงินนะใช่แม่แม่อย่าลืมกดชำระเงินนะคะเพราะว่ามันดีเลยนะคะแม่สั่งแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคนไม่ลงเลยรีบกดได้เลยตอนนี้ชาไทยก็ได้ดีคุณพัดก็ได้กดดีคุณพัดก็ได้นะคะได้สายตาด้วยได้สายตาด้วยสามบ้านมาหรือยัง
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งบ้าน กดช่วยพี่ไปแล้วครับขอบคุณครับทุกคนกดชำระเงินก่อนเซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้ว เซอร์ไพรส์เราถึงไหนแล้วแม่ ตึง
โทษถามน้อง ยังไม่รู้เลยแต่ไป
เซอร์ไพรส์ถึงไหนแล้วคะ เซอร์ไพรส์ถึงไหนแล้วคะโทรถามมาหน่อยค่ะ
ตอนแรกโทรถามคิดว่านาทีอะ
โทรอีกค่ะ ไปดูคุณพ่อเออะไรก่อนนะคะอีกหนึ่งบ้านเท่านั้น มายังทีเลอยู่หรือเปล่าน่าจะถึงแล้วแหละ
สามสี่สองสาม สามสองหนึ่งครบแล้ว
เย้
ขอบคุณครับ
แตกแล้วนะคะแต่ตอนนี้เซอร์ไพรส์อยู่ไหน รอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้เซอร์ไพรส์ติดไฟแดงอยู่
เอาเป็นโพสต์
ชิวๆก่อนชิว
โพสต์ก่อนก็ได้ไหมล่ะ
ชิวชิว ชิวชิวๆเดี๋ยวว่ารอลุ้นถึงไหนแล้วค่ะเขาบอกไหม
เพราะมันทำหลายอยู่
ๆน้องต้อง
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ใช่
เวลาทำอีกสิบห้านาทีอะแต่โทร
จริงๆครับ
อ่าน้องต้องขับรถเนาะ
ไปตอนแรก
ใช่ค่ะ
ใช่
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทุกคนแบบ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ค่อย
หลัง
สู้มาก
โพสต์ไหม
เซอร์ไพรส์หลังไมค์ก็ได้
เซอร์ไพรส์
ขอบคุณขอบคุณ
เซอร์ไพรส์เป็นโพสต์
เซอร์ไพรส์หลังไมค์เดี๋ยวเราลงแต่มีแน่นอนไม่มีการแกล้ง
จริงๆ เดี๋ยวเราลงในหน้าเพจก็ได้ครับ
ใช่
อ่าอ่าใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีไปอันนี้ต่อเนาะแต่ต้องยินดีกับน้องด้วยค่ะตบมือค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณแม่แม่มากๆเลย ขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆทุกคนมากๆที่ support น้องนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุก ขอบคุณทุกคนที่ support ด้วยนะครับวันนี้ก็คือ
ต้องไปงานต่อด้วยเซอร์ไพรส์เราก็ถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
<laughs> ติดไฟแดงอยู่
ติดไฟแดงอยู่อีกนิดนึงเดี๋ยวเราตามไปให้ที่งานก็ได้เดี๋ยวขับไปเอง มายัง อะไรนะคะ
เอาผมจะลง เขาเอาเป็นเดี๋ยวขอบคุณ
โอเค
ด้วยโพสต์ก็ได้ครับผมเดี๋ยวเขาโพสต์ให้
โอ โอเค
ใช่
ค่ะบอกลาแฟนๆขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าออเดอร์เราครบแล้วนะครับผมเหลือเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในเพจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเขาโพสต์ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะ
ใครนะ
โพสต์เซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่เขา
เขาจะ
ขออีกสามสิบนาที
เดินทางมาแต่ยังไม่ถึง
ใช่ค่ะกำลังเดินทางมา
สามสิบนาทีกำลัง
รถติดค่ะ
สามสิบนาทีรถติด
ใช่ค่ะรถติด อีกนิด จะถึง
รัก
ครับ เมื่อกี้เพิ่นบอกลาแฟนคลับแล้ว
บอกบอกอยู่เป็นเพื่อนก่อนบอกไม่ได้อยู่นะ กำลังมากำลังมา
ได้ครับแล้วก็
อีกนิดเดียว
เราก็อยู่อย่างนี้นะครับจนกว่าพี่เขาจะมาแล้วรอบแป๊บนึง
โอเคไหม
เราอยู่เป็น
<laughs> ระหว่างนี้กดเพิ่มได้
อยู่เป็นเพื่อนกัน
ระหว่างนี้กดเพิ่มได้
ใครจะไม่รักขอบคุณครับโอ้โหทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆคือทุก
ระหว่างนี้กดเพิ่มได้ ใครจะไม่ร
มาทุกรอบทุกมาทุกรอบทุกคนก็กดให้ทุกรอบเลยทุกคนแบบ
ักซีอีโอบอกว่าใครจะไม่รัก ใช่
ชิวๆกันก่อนตอนนี้ชิวๆก่อน
ชิวๆค่ะไปงานไกลไหมคะ
กดกด กดเพิ่มได้นะครับไม่ไม่ไกลจากที่นี่ครับ
กดเพิ่มได้นะคะ ไม่ไกลจากที่นี่ เดี๋ยวไปส่งน้อง ขับรถไหวไหมคะ
ไม่เกินยี่สิบโลจากนี้
ปกติขับรถเร็วไหมคะเนี่ย <laughs> อ่า
ตามระยะทาง
เอฟ ซี ก็ลุ้นๆค่ะใช่ค่ะลุ้นเหมือนกันค่ะ
พนักงานก็ลุ้น
พนักงานลุ้นมากตอนนี้ อยากให้น้องได้นะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึงแต่ในระหว่างนี้ก็ยังมีคนกดแต่ก็ขอบขอบคุณจริง
ได้ค่ะ ได้กดมาได้เลยเรื่อยๆนะคะน้องเข้าแป๊บน้องเข้านะ
เดี๋ยวนี้ไง
แป๊บหนึ่งนะคะน้องเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะคะ พี่แม็กไปที่ชาร์จหน่อย
หมุนอันนี้รอได้ไหม
ไปหมุนนะอาจารย์หมุนนะ
อืม กลัวไรมันปิวไง โชคดีไหม
ไปถือ
พี่พี่หอม
อุ๊ย
พูด โทรแล้วพี่
ไม่เห็น สำหรับดีคุณพัฒอาหารเสริมบำรุงสายตานะคะแฟนคลับน้องต้าวหยองท่านไหนที่สนใจสามารถกดตะกร้าได้เลยตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องบำรุงสายตารอหวยให้น้องจุดธูปไหมล่ะ
จุดทูบรอเหรอ
รอหวย แต่น้องไม่ค่อยสบายอะค่ะไม่อยากให้น้องแบบว่าจุดใช้พลังงานจุด
ใช้พลังงาน
หรือว่าหรือว่ามีใครอยากให้เปิดดอกพิกุลไหมคะเดี๋ยวเปิดให้ สำหรับแฟนคลับที่อยู่กันมาหลายๆไลน์นะคะจะรู้ว่าน้องมีดอกพิกุลด้วย ทางดีคุณพัฒมีดอกพิกุลนำโชคด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวรอสะพายอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องจะเดินทางไปที่ งานนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ คนยังกดสั่งซื้ออยู่เลยนะคะไหลมาเรื่อยๆเลยรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกำลังตามอยู่ซื้อไผ่ห่อใส่เราจ้า ซื้อไผ่ห่อใส่เราจ้า
ตามที่ออกมาแล้ว
อุ้ยขอบคุณทุกคนที่ยังกดให้อยู่นะครับวันนี้
ขอบคุณ
ว้าว
ทุกทุก
มากๆเลยนะค
ยังไหลยังไหล
วันนี้ทุกคนน่ารักมากขอบคุณจริง
ะ ใช่เลยน้องต้องใช้พลังงานใช่ค่ะ
มากๆเลยนะครับ
เดินทางไปอย่างปลอดภัยนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าสระบุรีครับ
ก็คือทุกทุกงานที่ไปขึ้นคือแต่งหน้าเองเลยใช่ไหมคะโอ
ใช่ครับ
้
แต่บางวัน
เจน
ก็มีช่างมาแต่งให้ครับ
อืม รอเซอร์ไพรส์อยู่นะจ้ารอจ้าคู่นะคะ
อีอึบใจเดียวครับ
อยู่ในใจอีกคือใจเดียว
เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกคนก็ยังอยู่อยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยพากันเข้านอน
ใช่ค่ะทุกคนอยู่ให้กำลังใจ ขับรถดีๆนะคะ
ราชบุรีเจอกันครับ
ใช่ กดในตะกร้าต่อได้เลยนะคะใครอยาก support ต่อกดต่อได้เลยนะ ตะกร้าขึ้น hot แบบทุกตะกร้าเลยต้องขอบคุณทุกแรงใจด้วยนะคะขับช้าๆนะลูกค่อยๆไป ปกติเป็นหยองตีผีไหมคะ
ได้ไหม
เหยียบเอาเหยียบเอาอย่างนี้ นี่
ป้ามากับใคร
สวัสดีครับ
หรือถ้าแบบว่าคิดถึงเต้าก็เกิดเปิดช่องทีวีมีคูณเจ็ดเก้าได้นะคะ
มีคนเจ็ดเก้าก็คือจะมีดีคุณพัดอย่างเดียวก็คือแบบหมอลำมีคำแนะนำอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ค่ะมีดีคุณพัท ใช่ค่ะแล้วก็มีระเบียบวาทะศิลป์แบบเต็มๆเลย
ใช่ครับ
ยกวงกันมาใครที่แบบไม่สะดวกไปหน้าหาร
ไอเบิร์นไม่มาปิดเลย <laughs> โอ้ยเล่าไปเถอะใหญ่เล่ามาเถอะ มาสั่งไม่กินยังเหลืออีกสองกระปุกขอบคุณครับ
ขับรถดีๆนะอย่าให้ใครแซง
อย่าให้ใครแซงนะ
ไม่หรอ
<laughs> เราลุ้นสบายจนก่อนน้องจะลงโอเค
ที่มาของชื่อหยองคือ
หมูหยอง
หมูหยองชอบกินหมูหยองไหมคะตอนเด็ก
ไม่
กินหมูหยองไหมคะปกติ
ไม่ค่อยกิน มันหวานไป
อืม ปกติไม่ทานหวานเหรอคะ ทานหวานไหมคะ
เริ่มแบบเริ่มทานน้ำตาลน้อยแล้ว
อื มเอาก็จะบอกว่าถ้านึกว่าทานหวานตาก็เลยหวาน
อืม
ขับรถใช้ให้ใส่ ตามเรียงลูก
ตามแล้วค่ะกำลังมา
ขับรถใช้แป๊บหนึ่งนะคะอีกอึดใจเดียว ลุ้นดูทีวีลุ้น
ดีแล้วลูกดูแลสุขภาพใช่ครับ แต่ก่อนเป็นคนกินง่ายมากกินอะไรก็ได้แต่แต่ทุกวันนี้คือแบบอะไรน้ำตาลเยอะไม่กิน
อืมแปล อืมยังทานคีโตอยู่ไหมคะ
ก็มีบางวันที่กลับมาบ้านทำกินเอง
อืมแล้วที่ admit นี่กินอาหารโรงพยาบาลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กิน ข้าวต้มเลยเหรอคะ
ใช่
ไม่ไม่มีไข้แต่ว่าหายใจไม่ออกอย่างนี้เหรอหรือว่า
คือมันมันหายออกแต่ว่าที่มันไม่หายก็คือมันไอไม่หยุด
อ
คือวันวันหนึ่งทำงานเนี่ยคือไอแบบ
ื ม
มันบ่อยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มทั้งวัน
จน จนข้างในมันแดง
อืมอุ้ยน่ากลัวจัง
ไปตรวจ
อยู่ด้วยกันจนกว่าจะลงไลฟ์เลย
ไปส่องกล้องดูเกือบเป็นหนองแล้วหมอบอก
ทานทานข้าวก่อนไหมล่ะครับ
อุ้ย ทานข้าวก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่แก๊งรุ่นจิ๋ว
เฮ้ยขอบคุณครับมีคนส่งของขวัญให้ด้วย
อืม ส่งสติกเกอร์ได้เลยตอนนี้
แล้วผมไม่เคย
มีมีคนซื้ออยู่ยังมีคนซื้อ
ผมไม่เคยแหย่ผมไม่เคยแหย่จมูกไงแล้วเขาเอาอ่า เขาเรียกว่า
ตัวต่อโควิดเหรอคะ
ทิทิชชู่ทิชชู่เปียกผสมอ่ายาชา
อืม
แย่เข้าไปเหรอ
แหย่เข้าไป
ว้ายคนลุก
แต่ก็มันแหย่ไม่ลึกแล้วเขาก็จะเอาอุดไว้
อ๋อ
อ๋อที่ที่เข้าโรงเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
ประมาณห้านาทีหรือสิบนาที
ใช่ใช่
เมื่อกี้ใช่ไหม
แล้วเวลาดึงออกมันจักจี้อันนี้ แต่ว่ามันมันไม่เจ็บ
ได้ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับให้ยาทุกหกชั่วโมง
โอ้แต่ผอมลงเยอะมากจริงๆเนาะ
เก้ากิโลไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่เก้ากิโลไม่ใช่ขอเคล็ดลับหน่อย เคล็ดลับคือต้องป่วยเหรอ
น่าจะต้องตัดขาทิ้งของสารอ๋อ
กินข้าว
แรงมาก
โอ้ยเราเรา
กินกินข้าว
แรงมาก
กินข้าวมื้อเดียว
จริงเหรอคะอิ่มเหรอแต่ว่าใช้พลังงานเยอะนี่
ผมกินไอ้นี่ผมไม่ได้แบบกินเช้าผมจะกินประมาณกลางประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
อื
นี่ไง
ม
กินชาไทย
กินชาไทย แรงมาก
ปั๊มไปจะสามแสนแล้ว
จะสามแสนไลค์แล้วรัวๆเอวเหลือติดเดียว
สามแสนใจ
เออทีเดียว
เกาหลีวันนี้มาในแนวเกาหลี
ซิกแพคขึ้นอ่ะไม่อยากจะบอก
นี
ไม่อยากจะโช่ว์ โชว์ซะหน่อย
เนี่ยเราเราต้องการอะไรเราหวังอะไร ดูหน้าเขา
ไม่อยากจะโชว์
โชว์ซะหน่อย หุ่นดีแล้วใช่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
แต่ปกติกิน
เอ้าตะกร้าไปแล้วไม่ได้โชว์สินค้า
แต่ก็
อ๋อ
แรงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาควรจำกัดนะสินค้าจนถึงวันที่ วันที่สิบเอ็ด
เอาโดนโอ้สองวันเลยเหรอ
เฮ้ยวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดหนึ่งทุ่มผมมีไลฟ์ต่อ
กี่โมงล่ะทีนี้
มันให้ปักได้หนึ่งทุ่มสี่สิบเก้า
ก็ต้องไลฟ์แล้วมีไลฟ์กี่โมงคะ
อ๋อ
ไม่มันบล็อกบล็อกตะกร้าเราหรือเปล่าแต่แต่ไม่บล็อก creator
บล็อกตะกร้าไม่ให้ปักไงไม่ได้โชว์ไง
บล็อก creator หรือบล็อกเรา
น่าจะบล็อกตะกร้าเรา
อ๋อ
เนี่ยมัน
ไม่ขึ้นว่าบล็อกจากช่องน้อง
ไม่ตอนตอนบล็อกรอบแรกมันยังให้เพิ่มได้แต่นี่เนี่ย เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
ลืมโชว์สินค้า
วันที่สิบเอ็ดทำไงดีเนี่ย
ช่องช่องสำรองไงคะช่องสำรองไงที่เคยไลฟ์รอบนั้นน่ะอีกช่องหนึ่ง
ผมจะปักหมุดได้ไหมเนี่ย
ใช้อีกช่องอ๋อคอมเมนต์ก็บอก
ใช่ รู้สึกว่าช่องนั้นก็ อันนี้นะคะ ช่องนั้นนั่น
งานงานเข้าแล้ว
อ๋อของเขาหยอง
งานเข้าอีก
ลืมโชว์ตะกร้า ลืมโชว์สินค้า
ลืมบ่อย
ก็มันมันไม่ได้บอกอะไรนะ
มันไม่เห็นฉากหลังสินค้าเราหรอ
มัน <laughs> บล็อกตะกร้า
ไม่ค่ะฉากหลังเราเป็นแจกันดอกไม้นะคะ ตอนนี้
ไม่ทันแล้วแหละ
อุ้ยแต่คนขึ้นเป็นหกร้อยเลย เอาสินค้ามาโชว์
อะไรอีก
แล้วอีกช่องก็ได้แม่แม่ตามไปกดอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดีคุณพัชจะไปกดด้วย คนขึ้นเป็นหกร้อยสามสิบกว่า
อืม ช่องเราคนก็น้อย
ขอบคุณมากเลยตอนนี้คนถึงไหนกันแล้ว
ช่องเราคนก็ไม่โต แต่ทำไมช่องเราตะกร้าไม่ปิว
เออที่จัง
แบบไหนนี่ เอ ไอ
นี่ไงมันเห็นอยู่นิดเดียวนี่
อืม โอเค
มุมกล้องไม่เห็นใช่ไหม
เออ ไม่ปิว
แต่ฉากนี้ไลฟ์ TikTok สวยเนาะมันเหมือนเป็นแบบเป็นแบบมุมอะ
เหมือนนัดกันมาแบบว่าให้ตรงกับฉากเลยชุด มีใครบีบชุดไหมคะเนี่ย
ใส่มาเองเลย
ฉากนี้ไลฟ์ TikTok สวย
อีกช่องของหนูปักตะกร้าได้ไหมอะครับ
ปักได้ครับแต่ว่ามันจะน้อยหน่อย
ปักได้ครับ